ตำนานบันไดวัดร้าง คนโบราณเตือนกันว่า ห้ามเดินขึ้นบันไดวัดร้างหลังย่ำค่ำ เพราะวัดบางแห่งไม่ได้มีไว้ให้คนขึ้นไปทำบุญ แต่มีไว้ให้สิ่งที่ไม่ใช่คนลงมา หลายสิบปีก่อน มีผู้ชายวัยประมาณ50 ปี เป็นชาวบ้านในพื้นที่เดินกลับบ้านตอนหัวค่ำ เขาเลือกทางลัดผ่านวัดร้างบนเนินเขา ขณะก้าวขึ้นบันได เขารู้สึกว่าขั้นบันไดยาวขึ้นเรื่อยๆ ทั้งที่เคยนับได้ไม่เกิน30 ขั้น ระหว่างทาง เขาได้ยินเสียงสวดมนต์แผ่วเบา แต่เป็นเสียงสวดที่ผิดจังหวะ เหมือนคนสวดทั้งที่ไม่มีลมหายใจ เมื่อมองขึ้นไป เขาเห็นพระหลายรูปยืนเรียงกัน ทุกองค์ก้มหน้า จีวรเก่าประดินโคลน ทันใดนั้น พระรูปหนึ่งเงยหน้าขึ้น ดวงตากลมโบ และพูดเสียงเรียบว่า มาทำบุญต้องขึ้นให้ถึงยอด เช้าวันต่อมา ชาวบ้านพบรองเท้าผู้ชายคู่นั้น วางอยู่ขั้นบันไดขั้นแรก ส่วนบันไดวัดร้าง ตั้งแต่นั้นมา ไม่มีใครนับจำนวนขั้นได้ตรงกันอีกเลย เพราะทุกครั้งที่มีคนก้าวขึ้น วัดแห่งนั้นจะเพิ่มอีกหนึ่งขั้นเสมอ